ก็สวัสดีพี่ๆนานานะครับ คลิปนี้นะครับคลื่นศรีสะเกษนะครับ ก็จะมารีวิวนะครับ ครืนแขวนนกกวักนะครับเนาะ ครืนแขวนนกกวัก พอดีไม่ได้รีวิวของนกกวักนานแล้วนะครับ พามาดูรายละเอียดคร่าวๆนะครับ อันนี้เป็นรายละเอียดการต่อปลายเอ็นนะครับ จะเป็นสาย พี อี ถักแปดสีน้ำตาลนะครับ สองเส้นตีเกลียวนะครับ ถักแปด นะครับ สองเส้นตีเกลียวนะครับ ห่วงที่ใช้เป็นห่วงทองเหลืองนะครับ ห่วงทองเหลือง นะครับห่วงทองเหลืองนะครับเลขแปด ตัวนี้แบบหมุนได้นะครับ เป็นหลอดนะครับสองอันแบบหมุนได้ เปลี่ยนเอ็นได้นะครับ สาย สายเมนนะครับ หรือว่าสายโยงมันสายนะครับ ตัวนี้จะเป็นมูลี่นะครับ มูลี่หนึ่งมิลนะครับ ก็จะประมาณนี้เลยนะครับ รังเก็บสวยๆนะครับ เข้าขอบสวยๆเลยนะครับ เข้าเงื่อนให้อย่างดีนะครับรังเก็บทางค่ายนะครับ รังเก็บนะครับ แล้วแต่รอบนะครับ บางทีผมก็ถักสีน้ำตาลล้วนนะครับ บางทีก็เป็นสีรุ้งแบบนี้นะครับ ก็คือไม่ต้องซีเรียสเรื่องรังเก็บเท่าไหร่นะครับ ผมก็เข้าขอบให้สวยๆเลย นะครับ เอ็น นะครับ เอ็น ที่ใช้นะครับ เป็นตาเหี่ยวหัวเหลืองนะครับ เบอร์เก้าสิบนะครับ อ่า นะครับ เป็นเบอร์เก้าสิบนะครับ เบอร์เก้าสิบดียังไงนะครับ หนึ่งนะครับ หนึ่งเลยนะครับ ติดเร็วนะครับ ย้ำว่าติดเร็วนะครับ เอ็นตาเหี่ยวหัวเหลืองเป็นเอ็นที่สปริงตัวดีมากเลยนะครับ สปริงตัวดีมาก สปริงตัวดีกว่าเอ็นกิโลนะครับ หลายเท่าเลย แล้วก็การเสียทรงจะ ไม่ค่อยเสียทรงนะครับ เอ็นจะดีนะครับ นะครับ เอ็น ถ้าแบบมันงองอแบบนี้ปั๊บ งอแบบนิ้วผมนี่ เราสามารถเอามือหยิกหยิกดัดให้มันตรงได้เลยนะครับ หมายถึงว่ามันถ้ามันงอตรงนี้นะ นี่ตรงที่มัน อยู่ระหว่างกับหลอดเนี่ยครับ เราก็เลื่อนเอ็นไปข้างหน้านะครับ เลื่อนเอ็นไปข้างหน้า แล้วก็ดัดให้มันตรงได้แบบนี้เลยนะครับ ไม่มีผลนะครับ ข้อดีของ เอ็น เก้าสิบ นะครับ หนึ่ง ติดเร็ว สอง นะครับ การเข้าของนกนี่ติดเร็วมากนะครับ ติดเร็วกว่า เอ็น เบอร์ร้อยยี่ เอ็น กิโลนะครับ ที่เขามาทำเบอร์ร้อยยี่นะครับ เบอร์ร้อยยี่ข้อเสียคือหนึ่ง ถ้าเป็น เอ็น กิโลหนึ่งคือเส้นมันใหญ่ แล้วมันจะ ผมว่าเส้นมันใหญ่เกินนะครับ แต่ถามว่าร้อยยี่ทำขึ้นแขวนได้ไหม ก็ทำได้นะครับ สำหรับเป็นกิโลนะ ถ้าเป็นตาเหี่ยวหัวเหลืองเบอร์เบอร์ร้อยยี่นะครับ มันจะไม่เหมาะ เพราะว่ามันจะแข็ง แข็งกว่าเบอร์ร้อยยี่ เอ็นกิโลอยู่ประมาณเท่าตัวเลยนะครับ ตัวเบอร์ร้อยยี่ของตาเหยี่ยวหัวเหลืองที่ผมใช้นะครับ ผมจะใช้ทำเป็นคลื่นตีไก่ป่าอย่างเดียวนะครับ ตัวนั้น ถ้าเป็นคลื่นแขวนนกกวักผมจะใช้เป็นเบอร์เก้าสิบนะครับ ทำไมผมไม่ใช้เบอร์ร้อยนะครับ ส่วนตัวผมมองว่าเบอร์เก้าสิบมันยืนวงสวยอยู่แล้วนะครับ แล้วหนึ่งคือติดเร็วด้วยนะครับ คือลูกค้าหลายๆคนใช้ก็ติดใจนะครับ เพราะว่าข้อดีคือมันติดเร็วครับ นะครับ ติดเร็วนะครับ ห่วงวิ่งถึงขาเร็วมากเลยนะครับ เบอร์เก้าสิบแค่ก้าวไปนะครับ เสร็จแล้วนะครับ นะครับ คือ จะเน้นเป็นสีน้ำตาลนะครับสำหรับเราวางนะครับ มันจะกลมกลืนกับ กิ่งไม้แห้งหญ้าแห้งใบไม้ร่วงอะไรประมาณนี้กลมกลืนมากเลยนะครับ ถ้าใครสนใจก็สอบถามเข้ามาได้นะครับ เดี๋ยวเฟซไลน์ผมลงลิงก์ไว้ให้ข้างล่างนะครับ ค่อยแอดมาสอบถามดูได้นะครับ ทาง Lazada ผมก็ลงขายอยู่นะครับ ขึ้นแขวนก็เข้าไป ไล่ดูนะครับ นะครับ ส่วนอันนี้เป็นขึ้นอีลุ้มก็ลูกค้าเริ่มทยอยสั่งเข้ามาแล้ว <laughs> ตั้งแต่ต้นปีเลยนะครับ ก็ขอบคุณมากก็ทำไปน่าจะสิบกว่าชุดแล้วล่ะครับ ตัวนี้ตั้งแต่ต้นปีแล้ว ลูกค้าสั่งมา มาก่อนนะครับเพราะกลัวคิวยาวนะครับ แล้วอันนี้ก็เป็นลูกค้าเก่านะครับ สำหรับงานขึ้นแขวนวันนี้ก็เลยมารีวิวให้คร่าวๆนะครับสำหรับรายละเอียด นะครับ ชุดพร้อมต่อก็มีนะครับ เป็นนกยางนะครับ ทางค่ายราคาพันต้นๆนะครับ สอบถามเข้ามาได้เสียงมันหมานนะครับ มีนะครับ พี่ๆน้าๆคนไหนสนใจนะครับ สอบถามเข้ามาได้ไม่ซื้อไม่เป็นไรนะครับ ขอแค่สอบถามดูก่อนนะครับ ราคาก็ ไม่ได้ถูกมากไม่ได้แพงมากนะครับ ผมขายตามรายละเอียดงานของผมนะครับ นะครับ ถ้าผมใช้ เอ็น กิโลทำนะครับ คือผม ผมว่ามันมันไม่ค่อยสุดเท่าไหร่นะครับ ผมเลยใช้ เอ็น แพงเลยตาเหี่ยวหัวเหลืองตัวแพงเลยมาทำ คือถ้าดีก็คือดีไปเลยนะครับ คือจะไม่ให้อยู่ระหว่างกลางหรือต่ำลงนะครับ ก็คือดีคือดีไปเลยนะครับ เหมือนพี่ๆที่เคยใช้ขึ้นไก่ผมนะครับ หลายๆคนนะครับ ก็ได้รับการันตีว่า เอ็น ดีมากนะครับ การบิดการงอนี่ คือดีกว่า เอ็น กิโลหลายเท่านะครับ คือจะไม่พังง่ายนะครับ ก็ขอบคุณที่ซื้อไปแล้วก็รีวิวให้นะครับ ฝากขึ้นแขวนไว้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวมีอะไรใหม่ๆเดี๋ยวผมมาอัปเดตให้อีกทีหนึ่งนะครับ สำหรับช่วงนี้ ไม่ค่อยได้ทำคลิปก็คือ ติด งาน สายดักทางของไก่ป่านะครับ เยอะนะครับ เวลาก็น้อยนะครับ ก็เลยไม่ค่อยได้รีวิวให้ วันนี้มีเวลาทำขึ้นแขวนให้ลูกค้าตามคิวมานะครับ ก็เลยมารีวิวให้ดีกว่านะครับ เผื่อคนที่มองหาขึ้นแขวนอยู่อยากได้นะครับ สนใจ ก็ทักสอบถามกันเข้ามาได้นะครับ อ่านะครับ ก็คลิปนี้ก็ลาพี่ๆนาๆไปกับงานขึ้นแขวนนกกวัก สวยๆนะครับ สวัสดีครับ